ย้ายที่ขุดใหม่แล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มา ลอกหน้าดินครับ ลอกหน้าดินสัก120เที่ยว วันเดียวน่าจะเสร็จ โอ้ดูครับ ทางยังไม่แห้งเลย เสียวเลย วิ่งงานวันแรกครับเพิ่งเอาคอกขนข้าวลง ฮะ
ต่อไม้
เมื่อกี้เราชนตอนไหนตอนนี้ป่ะ
นั่นแหละ เนี่ยถ้ายางเหยียบเนี่ย
อู้
ถ้ารถหนักอะ
ทำไมแมคโครไม่ขุดออกก่อน นี่แมคโครขุดออกก่อนเลย แต่รถเบาไม่เป็นไรหรอมั้ง
ไม่เป็นไรหรอกเมื่อกี้
ฉีกไหม ไม่นะรถดำนะ ได้กี่เที่ยวแล้วครับ ฮะ หกเที่ยว อ๋อนี่น้ำอะไรนี่
น้ำสมุนไพร
เก่งห้วย
ครับ
โอ้ ไหนอ่ะไม่เห็นมีใครเลย
ไม่มีใครก็
น้ำท่อมอยู่ในหลังรถนั่นแหละ
ใครขับแมคโครนี่ ซีนเองบ่ เพิ่งเปลี่ยนกาดกลางมาใหม่ครับ โอ้ทำไมขับช้าแท้ เหมือนยังไม่คล่องเลยอ่ะโอ้ บุงกีก็เปลี่ยนใหม่ครับ บุงกีเปลี่ยนใหม่ ขอบคุณเสี่ยตองครับจากทีมงานเจนุชที่ให้ยืมบุงกีมาใช้ก่อนครับ โอ้ไม่แต่รากไม้เลยตัวนี้ น่าจะเป็นสวนยางเก่าครับ โอ้สวิงไวจัดอ่ะ เหลือแต่กาด หลังบอก กาดกลางใส่ไปแล้ว กันแท็กตกครับ อู้ พอละมั้งงานเที่ยว ใส่เยอะแท้ ไปไปไป รอดเปล่ารอดเปล่า รอดเปล่าโอ้โหแรงแรง ม่วงสะอื้น แจกตัวหน้าบ่อด้วยครับ ทางก็แคบหน่อย เอาชมคันต่อไปครับ รถใครนี่เสียอาร์มบ่ ยาไป วันนี้รถวิ่งน้อยครับ โอ้เร็วๆหน่อย ขุดช้าเลย โอ้ดินเปียกๆดินยังไม่แห้งดีเลยครับ บุงกีตัวนี้เป็นฟันแหลมนะเนี่ย เป็นบุงกีของ SK 135แต่มาใส่140ครับ โอ้เท่าแกก็ถอดคอกออกแล้วครับ วิ่งดินอย่างเป็นทางการ ไปเต็มแล้วครับ โอ้สวิงโคตรไวเลยอะ ดูครับ ไวจัด โอ้ใส่เยอะเลย ใส่ยังกับงานเหมาเลย ดวงหลังหน่อย เอาไป เลยไปเลย โอ้โห ทางหนืดๆเลย ทางคอกวัวครับ ระวังเหยียบตอเด้อ โอ้ตอเยอะจัดครับ น่าจะเป็นตอนี่แหละตอยาง วิ่งดินอย่างเป็นทางการครับ โอ้หลวม สลักหลวมครับ โอ้ต่อทางนั้นเลย โอ้เสียงยางฉีกได้นะนี่ โอ้แถมขยะให้เลยบ่ ยาวมา ก็เป็นบ่อที่ลอกหน้าดินเป็นบ่อแรก บ่อเมื่อกี้เป็นบ่อดินเหนียวครับ อันนี้ก็ลอกออก ลอกเข้ามาประมาณ กี่เมตรเนี่ย5 เมตรมั้งเนี่ย ดินขุดง่ายครับไม่แข็งมาก เป็นดินเปียกด้วย ก็ปกติเขาจะขับแต่รถดำนะเซียเน่งแต่วันนี้มาขับแมคโคร อีกหนึ่งตักครับ อ่ะ ลุย เย็บเย็บ โอ้โหเฉียดหลังคานิดนึง โอ้โห